สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาว ราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมค่ะ ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะเดินไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ควีนถือถ้วยค่ะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ เอ่อ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าคนไกลใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ หมายรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวเราเป็นฝ่ายรอคอยนะคะ คาดหวังนะคะ มีความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าในความสัมพันธ์ แต่ก็ยังไม่ไปไหนนะ แต่ก็ยังอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาหมายรู้สึกว่าตัวคุณเหมือนรอคอยสักใครสักคนหนึ่งที่ จะได้พูดคุยกัน จะได้ปรับความเข้าใจกัน เอ่อ จะได้เคลียร์ใจกันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในอดีตที่ผ่านมามันเป็นไพ่ของการรอคอยหมดเลย แล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเท่านั้นเอง นะคะ อืม ทักไม่ได้ กระตกกระตากไม่ได้นะคะ เอ่อ อยากจะพูดคุยก็ต้องรอ ก็ต้องรอค่ะ เออ ทำอะไรไม่ได้เลย บางคนอาจจะโดนปิดกั้น โดนบล็อกทางโซเชียล หรือว่าโดนบล็อกทางความรู้สึกก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ เนาะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะอึดอัด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จะ move ก็ move ไม่ได้ ถามว่าใจอยากจะไปไหมก็อยากจะไป แต่ว่าไปไหวไหมก็ไปไม่ไหวนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คืออดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ ไม่แนะนำให้สคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดจะคิดมากเนาะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The World ค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ เก้าถ้วย และเป็นไพ่ Tower ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณน่าจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแหละ หรือชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ The Moon นะคะ โดดเด่นในชาวราศี มีนลัคนามีนนะคะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่าชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย เดือนของเดือนแห่งความรักก็จริงอะแต่ แต่ความรักของคุณน่ะมันคลุมเครือ อึดอัด หวาดระแวงนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบแปรปรวนมากๆ ความสัมพันธ์ที่ ที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้ในเรื่องของความรักกับใครใครคนนึงมันอาจจะถึงคราวแบบแตกหักแล้วก็ได้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนกับคุณรอคอยให้เขากลับมาเออแต่พอคุณไปรับรู้รับทราบนะคะว่า สุดท้ายแล้วเขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาอาจจะไปมีคนอื่นแล้วก็ได้ หรือเขาอาจจะแบบมีคนรายล้อมตัวเขามากมายนะ อืม เนาะ แล้วมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอคอยมานานอ่ะ มัน มันไม่ได้เป็นไปตามนั้นน่ะ คุณอาจจะมีช่วงระยะเวลาที่รอคอยเขาสามเดือน ห้าเดือน หกเดือนอะไรก็ว่าไป แต่สุดท้ายแล้วมันรอมานานแล้วอะค่ะ อืม มันรอมานานละ มันควรจะจบได้ละ คุณอาจจะเลือกที่จะพังทลายความสัมพันธ์นี้ลงไปด้วยการตัดสินใจของคุณเอง ก็คือโอเคฉันไม่รอแล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่ายิ่งรอต่อไป energy ของคุณก็มีแต่ลบนะคะ ตรงนี้เนาะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกุมลัคนากุมกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน มาดูกันนะคะ ขอเริ่มต้นจากชาวกุมก่อนเนาะ ขอดูความรู้สึกของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมคิดและรู้สึกยังไงกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงที่คุณเลือกที่จะ ตัดสินใจแบบ จริงๆแล้วว่าเราจะไม่รออ่ะเออนะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Moon เห็นไหมเมื่อกี้อยู่ในใต้สำรับเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ สามดาบ แปดดาบนะคะ และเป็นไพ่ห้าเหรียญค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุ ลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะนะคะอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนก็ได้นะ เอ่อไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็ดค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะไม่รู้สึกว่าตัวคุณอะ คิดว่าเขาคงไม่กลับมาละในอดีตที่ผ่านมาไม่รู้สึกว่า คุณน่าจะรอคอยเขามานานแล้ว สิ่งที่คุณ ง้อสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณต้องทำสิ่งที่คุณพยายามทำคุณทำไปหมดแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่า เราเต็มที่มากๆแล้วอะแต่สิ่งที่เราให้เขาไปกับสิ่งที่เราได้ตอบแทนกลับมา มันไม่คุ้มค่ากับความเจ็บปวดที่คุณได้รับนะคะคุณรู้สึกว่าเขา ไม่พอแล้วคุณรู้สึกว่ายิ่งอยู่ต่อไปคุณเขาก็ไม่มีทางที่จะ หันกลับมามองคุณเลยอะ คุณก็ลำบากนะคุณก็คุณก็ลำบากแต่คุณก็ทำเพื่อเขาอะคุณคอยระวังให้เขาตลอดคุณคอย support เขาตลอดแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะสิ่งที่คุณให้ไปอะ เขาไม่สนใจเลยเขาเดินไปข้างหน้าเขารักตัวเอง นะคะอย่างเดียวเลยเขาไม่สนใจคุณเลยมันยิ่งทำให้ยิ่งคุณให้คุณยิ่งเจ็บยิ่งคุณรักคุณยิ่งเจ็บยิ่งคุณรอคุณก็ยิ่งเจ็บอะไรประมาณนี้นะคะมันเลยถึงเวลาแล้วอะที่คุณตัดสินใจที่มันจะจบสักทีนะคะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีกุมลัคนากุมคิดถึงนะคะนึกถึงหน้าเขาเนาะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวราศีกุมลัคนากุมมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ ไพ่ แปดเจ็ดเหรียญค่ะไพ่เจ็ดเหรียญไพ่เดทนะคะ The Death นะเมื่อกี้ก็ขึ้นมาใต้สำรับนะคะ และเป็นไพ่ เจ็ดดาบนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะอาจจะคุยกับชาวเอ่อธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะธาตุ ลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณนะคะโดดเด่นในชาววันพุธค่ะโดดเด่นในชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ เอ่อชาวราศีกุมคนคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณความจริงเขาอยากสื่อสารนะเขา เขาอยากที่จะ พูดคุย ถ้าหากว่ามันจะจบเขาก็อยากจะจบด้วยดีเขาไม่อยากให้คุณเกลียดหรือโกรธเขาเลย คุณอาจจะบล็อกเขาก็ได้นะคะหรือเขา ไม่รู้สึกคุณน่าจะบล็อกเขาอะเพราะไม่รู้สึกว่า เขาแอบส่องคุณ อืม คือบล็อกในที่นี้หมายถึงว่าถ้าหากว่าเขาทักคุณมา คุณก็ไม่ตอบเขาอะไรประมาณเนี้ย เออ นะคะ มันอาจจะเป็นการบล็อกทางความรู้สึกก็ได้นั่นแหละนะ เขาแอบสืบแอบส่อง ถ้าหากว่าเขา ถ้าหากว่าคุณบล็อกเขาจริงๆทางสื่อโซเชียลอ่ะ เขาส่องคุณไม่ได้ แต่เขาก็อาจจะถามจากเพื่อนของเพื่อน เพื่อนของคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ที่เขาแบบรู้จักอะไรอย่างเงี้ย ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณทำอะไร เขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วง แล้วก็อยากจะคุยกับคุณ อยากจะเคลียร์กับคุณ ถ้าหากว่ามันต้องจบจริงๆ ก็อยากจบด้วยดี นะคะ เขาไม่ได้อยากให้คุณเกลียดเขา อืม แต่ถามว่าเขารู้สึกผิดไหม หรือว่าเขารู้สึก เอ่อ ไม่ปลอดภัยหรือว่าเจ็บเท่าคุณไหม ไม่ แต่มันเหมือนกับความรู้สึกที่ติดค้างอะค่ะ เขาอยากจะปลดปล่อยตรงนั้นเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ ในส่วนของ outcome นะคะ อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สี่ ไม้เท้า สี่ ถ้วยนะคะ ไพ่เดอะซันค่ะ และเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณและเขาจะได้พูดคุยกัน ตกลงพูดคุยนะคะ หาทางออกในความสัมพันธ์ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีภาระภาระผูกพัน มีลูกด้วยกัน มีธุรกิจร่วมกัน หรืออาจจะเคยแต่งงานกันมา ใช้ชีวิตร่วมกันมานะคะ มันเลยที่ผ่านมามันเหมือนกับ พักไว้ก่อน รอไว้ก่อน ยังไม่ได้ตัดสินใจ หรือว่ายังไม่ได้ตกลง หรือไม่ได้เคลียร์กัน หมายถึงห่างกันไปนะคะ ในอนาคตมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีการพูดคุยตกลง อะไรก็แล้วแต่ค่ะ สิ่งที่มันมันค้างคา มันจะมันจะได้เคลียร์นะคะ มันจะได้เคลียร์ อืม เนาะ มันจะได้แบบ โอเค มานั่งพูดคุยกันว่าจะรับผิดชอบกันตรงไหน จะเคลียร์กันยังไง จะจบกันแบบไหน จะจบหรือว่าจะอยู่ต่ออะไรเงี้ย จะมีการพูดคุย มีการเคลียร์ แต่ถามว่า คือความจริงมันมันมีหน้าไพ่ของครอบครัวขึ้นมาด้วยนะคะ อืม อาจจะตกลงในส่วนของโอเค เราจะอยู่เพื่อลูกนะ อยู่เพื่อธุรกิจนะ นู่นนี่นั่น หน้าตาทางสังคมว่าไป แต่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ หัวจิตหัวใจค่ะ มันอาจจะกลับมาไม่ได้แล้ว อืม ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ The Fool นะคะ เอ่อ คิงถือไม้เท้า ไพ่ Hermit ค่ะ และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมไพ่ทาโร่แนะนำว่า ไม่อยากให้คุณคาดหวังเลยกับความสัมพันธ์ตรงนี้อืมคุณน่าจะอยู่ตรงนี้มานาน คุณน่าจะรอคอยมานาน คุณน่าจะใช้เวลาคิดวิเคราะห์แยกแยะ ด้วยสติปัญญาแล้วก็ด้วย ไม่ใช้อารมณ์ตัดสินนะคะ อืม คือความสัมพันธ์นี้มันหยุดนิ่งมานานแล้วอะ แล้วคุณอยู่กับปัญหาตรงนี้มานานแล้วมาถึงเวลาที่ต้องเคลียร์แล้วค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องจัดการสักที คุณจะได้มีอิสระในตัวเองสักที ถึงเวลาปลดปล่อยตัวเองแล้วนะคะ เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูเนาะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวค่ะ สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ